สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบกันก่อนนะคะ อ่ะการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ในการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกเนี่ยคำที่เราใช้หรือข้อความที่เราควรนำมาใช้เนี่ยก็คือคำว่ารวมกันทั้งหมดเพิ่มขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ในกรณีที่เราสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และในกรณีที่เราสร้างโจทย์ปัญหาการลบคำที่คำหรือข้อความที่ควรนำมาใช้ ก็อย่างเช่นคำว่าเหลือ หักออกอาจะเหลือเท่าไหร่ เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะ อ่ะอย่างตัวอย่าง อันนี้คือธนาคาร เขาให้จำนวนเงินมาอยู่สามจำนวน จำนวนแรกคือ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน จำนวนที่สองคือ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน จำนวนที่สามคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและเอ่อให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและสร้างโจทย์ปัญหาการลบ จากรูปที่เขากำหนดก็คือเป็นรูปธนาคารแล้วก็เป็นจำนวนเงินสามจำนวนนะคะ อ่ะเรามาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกก่อนเนาะจากรูปเนี่ยเราจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ดังนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างนะคะหรืออาจจะแตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะ พ่อฝากเงินที่ธนาคาร หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท แม่ฝากเงินที่ธนาคาร เจ็ดแสน แปดหมื่นสี่พัน บาท พ่อและลุงอ่ะขอโทษค่ะและลุงฝากเงินที่ธนาคาร หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท พ่อแม่และลุงฝากเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท อ่ะแบบนี้ใช้ได้นะคะเพราะว่าเป็นการบวกสองขั้นตอนเลยนะจากโจทย์ปัญหาที่เราสร้างเนี่ยเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้เลยก็คือนำจำนวนเงินที่พ่อฝากธนาคารบวกกับจำนวนเงินที่แม่ฝากธนาคารอ่าก่อน พอบวกเสร็จแล้วนำคำตอบที่ได้มาบวกกับจำนวนเงินที่ลุงฝากธนาคารนะคะ ถ้าประโยคสัญลักษณ์เราก็จะตามด้วยเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ่านักเรียนมาดูเรื่องอ่ามาดู หัวข้อถัดไปนะคะก็คือสร้างโจทย์ปัญหาการ ลบจากรูปเดิมจากรูปเดิมด้านบนนี้นะคะ จากรูปเดิมเลย จากรูปเนี่ยจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ดังนี้อ่าเขาจะใช้ ตัวแสดงละครก็คือเดิมๆนะคะ หรืออาจจะเปลี่ยนไปกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ให้มันเหมาะสมหน่อยเนาะ เหมาะสมยังไงก็อย่างเช่นจำนวนเงินมันมากแบบนี้ใช่ไหมล่ะนักเรียน เอ่อ จะเอาเป็นแบบฉันนำเงินไปฝากธนาคาร อ่า ก็ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่า ฉันตัวนักเรียนเองเนี่ยก็เพิ่งอายุ เก้า ขวบ สิบ ขวบ มากสุดก็ สิบเอ็ด ขวบ ถูกไหมคะ เราจะเอาเงินจำนวนเยอะๆแบบนี้มาจากไหนก็คือมันก็ได้ไม่ผิด แต่ แต่ก็ เอาให้มันเหมาะสมนิดนึงเนาะ อ่ะ พ่อมีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาท จากนั้นพ่อถอนเงินครั้งแรก เจ็ดแสน แปดหมื่นสี่พัน บาท และถอนเงินครั้งที่สอง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท พ่อจะเหลือเงินฝากในธนาคารกี่บาท จากโจทย์ปัญหาที่เราสร้างเนี่ย เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือเอาจำนวนเงินฝากในธนาคารตอนแรกที่พ่อมีเนี่ย ลบ กับ เงินที่พ่อถอนออกมาในครั้งแรก พอได้คำตอบแล้ว เอาคำตอบนั้นมาลบกับเงินที่พ่อถอนในครั้งที่สอง ก็จะได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นทำนองนี้นะคะ อย่างลบก็อันเนี้ยใช้คำว่าเหลือเนาะ อย่าง บวกก็จะเป็นอ่ารวมทั้งหมด อ่ะ อันนี้คือคำที่เหมาะสมนะคะ เราไปดูหน้าถัดไปกันเนาะ อ่ะ อันนี้คืออยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ หน้า ห้าสิบเจ็ด เนาะ มันเป็นแบบฝึกทักษะนะคะ เดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างในหน้านี้นะคะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบหรือจากข้อ อ่า ขอโทษค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบจากข้อความที่กำหนด เขามีมาให้เราสี่ข้อ เขากำหนดข้อความมาให้เราแล้ว กล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวสักพักแป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน อ่ะ โอเค ได้แล้ว อ่ะ ข้อหนึ่ง แม่มีเงิน ห้าล้านบาท ต่อไป รถยนต์ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ชุดแต่งรถยนต์ราคา อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท จากโจทย์ที่เขากำหนดมา ครูมองว่าถ้าเราสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบสองขั้นตอนน่าจะ เหมาะสมสุดแล้ว เพราะว่าตอนแรกแม่มีเงินเท่านี้ และรถยนต์ราคาเท่านี้ ถ้าจะไปบวกกัน เอาไปบวกยังไงคะ ก็บวกได้นะ ก็แม่มีเงินเท่านี้ ห้าล้าน ถ้าจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวก ก็จะได้อะ แม่มีเงิน ห้าล้านบาท ขายรถยนต์ ให้เพื่อนบ้านในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และขายชุดแต่งเครื่องยนต์ให้เพื่อนบ้านอีกราคา หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท รวมแล้วแม่จะมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ แค่นี้ก็เป็นโจทย์ปัญหาการบวกแล้วถูกไหมคะนักเรียน ใช่ไหม นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องเอาประโยค แบบนี้ไปเขียนต่อเขียนต่อกันได้เลยนะคะ นักเรียนต้องมีคำเชื่อมเนาะ ก็อ่ะแม่แม่มีเงิน เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวครูจะใช้ข้อนี้ ยกตัวอย่างเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ แม่มีเงิน ห้าล้านบาท ต่อไปเป็นประโยคนี้เนาะ สลับกันก็ได้นะคะ แต่ครูเรียงไปเลยแล้วกัน นำ ไปซื้อ อ่ะ คำเชื่อมของครูตรงนี้ก็จะเป็นนำไปซื้อ รถ ยนต์ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็กล้องมันสั่นนิดนึงนะคะ นักเรียน เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะแก้ไขให้นะคะ บาท จากนั้น อ่ะ จะใส่ประโยคนี้ต่อนะคะ จากนั้น นำ เงิน ไปซื้อ ชุดแต่ง รถยนต์ ราคา หนึ่ง อ๋อ ขอโทษ หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท แม่ จะ เหลือ เงิน กี่บาท อันนี้ก็ได้เป็นโจทย์ปัญหาการลบแล้ว ถูกไหมคะนักเรียน อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นั้น อันนี้มันเป็นลบสองขั้นตอนใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ อืม ครูกลัวไม่พอนะ ครูต่อบรรทัดถัดมานะคะ ใส่วงเล็บก่อนเลย เพราะว่าเราลบสองขั้นตอน โอ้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 ย ลบกับ ที่เอาเงินไปซื้อรถยนต์เนาะ อ่า ซื้อ ซื้อรถยนต์แล้วเราก็ต้องแต่งรถยนต์ด้วยถูกไหมคะ แต่งด้วยใจแม่รักใช่ไหมลูก <laughs> หมายถึงในโจทย์เนาะ ก็ได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็หาคำตอบมา ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดในเล่มแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ อันนี้คือเล่มหนังสือ เล่มหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูเล่มแบบฝึกหัด เล่มแบบฝึกหัด ของครูเล่มของครูมันเป็น เอ่อ มันเป็นเฉลย ครูถ่ายเอกสารมานะคะ นิดหน่อยนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะ อ่า เป็นแบบฝึกหัดหน้า หน้า สามสิบห้า นะคะนักเรียน นักเรียนเปิดตามได้เลยนะคะลูก หน้า สามสิบห้า สักครู่นะ อ่ะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบสองขั้นตอนจากข้อมูลที่กำหนดให้ เขาให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างล่ะ ข้อหนึ่ง ข้อมูลที่เขาให้มาคือ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ ให้สร้างโจทย์ปัญหาเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบออกมา จะต้องเป็นการบวกสองขั้นตอนหรือการลบสองขั้นตอน เพราะอะไร เขากำหนดมาแบบนั้น อ่ะ อย่างตัวเลขที่นักเรียนเห็น อย่างอันเนี้ยตัวเลขค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเนาะ ห้าหมื่น สี่หมื่น สองหมื่น นักเรียนอาจจะเป็นการบวก สองขั้นตอนไปได้เลย อย่างเช่น อืม คุณพ่อ ซื้อ ซื้ออีกแล้ว ซื้อ ตู้เย็น ราคา ห้าหมื่นสาม หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ ทีวี สี่ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท และ ซื้อ เครื่องซักผ้า ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ บาท พ่อ ต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด กี่บาท อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็เอา จำนวนแรกก็คือ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ ราคาตู้เย็นขนาดใหญ่ของเรานี้ บวกกับราคาของทีวี หรือโทรทัศน์นะคะ นักเรียนเขียนโทรทัศน์ก็ได้นะคะ นี่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็ได้คำตอบแล้ว กล้องมันสั่นนิดหน่อย <laughs> ได้คำตอบแล้วนักเรียนเอาไปบวกกับ ราคาเครื่องซักผ้า สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ บาท เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็หาคำตอบมาใส่ ก็คือไปคิดข้างนอกแล้วหาคำตอบมาใส่นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ อ่ะอย่างข้อสอง อย่างข้อสองเนี่ยจำนวนที่เขาให้มานะคะ นักเรียนสามารถสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบสองขั้นตอนได้เลย ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น คล้ายๆกับธนาคารเมื่อกี้ก็ได้ อ่ะพ่อมีเงิน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นำไปปรับปรุง นำเงินไปปรับปรุงสวน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และนำเงินไปซื้อรถไถ อีก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พ่อจะเหลือเงินทั้งหมดกี่บาท โจทย์ปัญหานี้ก็จะเป็นการลบสองขั้นตอน หาคำตอบมาแล้วก็ใส่ ส่วนข้อสาม อ่ะอย่างข้อสามเขามีประโยคสัญลักษณ์ อย่างข้อสามเขามีประโยคสัญลักษณ์มาให้นักเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนก็สร้างโจทย์ปัญหาตามประโยคสัญลักษณ์นี้เลยค่ะ นำไปบวกกันสองขั้นตอน โจทย์ปัญหาอาจจะเป็นอ่ะคล้ายๆกับข้อหนึ่งก็คือบวกแล้วก็บวกนั่นเอง แต่ตัวเลขต้องเป็นตามนี้เท่านั้นนะคะ หน้าสามสิบห้านะ หน้าสามสิบห้า สามข้อนะคะ ต่อมา หน้าสามสิบหก หน้าสามสิบหก หน้าสามสิบหกจะมีอีก อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ไม่ได้ให้นักเรียนจะลอกเฉลยไปนะคะ เอ่อ ข้อสี่ ข้อห้า แล้วก็ข้อหก ข้อสี่เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ เอ่อ ประโยคสัญลักษณ์มาให้นักเรียน นักเรียนก็สร้างโจทย์ปัญหาตามประโยคสัญลักษณ์โดยใช้ตัวเลขนี้ แล้วก็ ขั้นตอนการบวกดังนี้ จากนั้นก็หาคำตอบมา ส่วนข้อห้า ข้อห้ากับข้อหก เป็นเหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูอธิบายไปเมื่อต้นคลิป ก็คือมีประโยคมาให้ ให้นักเรียนมาสร้าง ก็คือนำมาต่อกันโดยใช้คำเชื่อมด้วยนะคะ แล้วก็หาคำตอบมา อ่ะ อย่างข้อห้า ยกตัวอย่างเช่น กิตติ อ่ะ อันนี้คือข้อความที่เขากำหนดมาให้นักเรียนนะ กิตติซื้อชุดครัวสำเร็จรูปราคา หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ชุดนอนราคาถูกกว่าชุดครัวสำเร็จรูป สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ชุดโซฟาราคา สองหมื่นแปด อ่ะ สองหมื่นสองพั แปดร้อยสิบ บาท นักเรียนอาจจะสร้างว่ากิตติซื้อชุดครัวชุดครัวชุดครัวสำเร็จรูปราคา หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท และซื้อชุดห้องนอน อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นคำเชื่อมด้วยคำว่าและซื้อ และซื้อชุดห้องนอนถูกกว่าชุดครัวสำเร็จรูป สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ซื้อชุดโซฟา สองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาท ยังจบไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่ามันต้องมี อันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต้องมีสิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนอาจจะถามต่อว่า กิตติซื้อชุดโซฟาถูกกว่าชุดห้องนอน กี่บาท ถ้านักเรียนทำตามเนี้ย มันก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่ว่า หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ลบ อ่ะ ใส่วงเล็บด้วยนะ ลบกับ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด วงเล็บปิด แล้วก็ลบกับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม พอได้คำตอบปุ๊บ มันจะกลายเป็นชุดโซฟาที่ถูกกว่าชุดนอนนะคะ อ่ะ ต่อมาข้อหก ข้อหกก็เป็น อุ้ย อ่ะ ข้อหก ข้อหกเขาก็จะมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนสร้างเป็นโจทย์ปัญหานะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือหน้า สามสิบห้า และหน้า สามสิบหก นะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหา สองขั้นตอนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพบกันในเรื่องถัดไปนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัย ไม่ค่อยเข้าใจให้นักเรียนทัก ทักแชทหรือทักไลน์มาหาคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวพบกันเรื่องถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ